ยังค่อยสนทนากับลูกกับหลาน
ปู่ย่านอัน
ย่านได้เกี่ยวมาบ่ปู่
ยันยันได้เขี้ยวยาสูบหมากตี้นี่
ย่านหลานน้อยสิปากเดีย
โอ้แม่นว่าซั่นโอ้ยังห่วงหลานหน่อยเว้ยเว้ย ดื้อปานนั้นบ่มีสิเป็นหยัง เอาเอาให้เขี้ยวเขี้ยวยาสูบหมากแล้วเด้อปู่
ลูกหลานบ่เอาเดี๋ยวจะได้จะเลขนะปุ้ย
โอ้ยสามตัวตรงๆพุ่นแล้วให้รางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งเมษายนหกห้านี่พุ่นแล้ว โอ้ยยังห่วงความลอยอยู่บัด
ได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยขึ้นไปรูปมากันเท่าไงเห็นไหม
เบิ่งมากันเท่าใหญ่ก่อนว่าซั่น
โอ้เบิ่งเด้อปูมันมันยังคือเก่าบ่
โอ้เบิ่งไม่เท่าใหญ่ยังบ่ลืมไม่เท่าน้อยอยู่ไว้ว่าสิลอยเอาอยู่
โอ้โหโหปูขึ้นไปสูงแต่เนาะ
โอ้ปูคือสิเจ็บแอวแห้งเสียเนาะ ไม่กันเท่าล่มทับเด้อปูเด้อ ไม่กันเท่าเพิ่นตัว
เพิ่นเอาไปแล้ว
งามบ่
อายุเท่าไหร่เนาะปู่คือเฒ่าแท้
สี่สิบปีมาแล้ว
โอ้
สี่สิบปีพี่น้อง
สี่สิบปีบ่ทันได้เท่า
ลงเพียงเพียงเด้อเรื่องหัวจักลงหันเด้ปูเอ้ย
โอ้ลงแม่นนี่เด้อ
เอาเอาหมากมาให้ปูแน่เด้อ
ปูบ่เที่ยวดอก
ปูบ่เที่ยวที่มื้อนี่สงสารหลานน้อยที่
หลานเจ็บปาก
เอ๊ะก็ได้พูดขึ้นเลย
โอ้มื้อนี้ใจดีอย่าเขียนให้ไว้ไว้เอาฟ้าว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 
เริ่มเริ่ม
โอ้โห
โอ้ยก็ว่าสิถามข้าวถามข้าวก่อนนี่ล่ะ
ให้ก่อนค่อยถามกันได้
ปู่ใจฮ้อน
กำลังใจดี
แล้วว่าสิพากันเอาเลขอยู่ทำทำเพลงเลย
ให้อย่างเดียว
พุ่นน่ะโอ้โทษเขียนให้ก่อนนะนั่นให้ไร
เอา
โอ้ไม่เท่าสิฮักก่อน
เปิดให้ความอย่างดี ตัวใดมันแม่นแม่นเขียนลงไป
ใดมันสิ
เขียนตัวใหญ่เด้อปูเด้อ
เด้อปู่ รัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนนี่ล่ะ
ปูมาจากลาวจะไปเขียนนั่นเลขลาวเด้อปู
โอ้เรียกหาคืองามแท้บัด
โอ้โหงามงามงามบัดนี้
เป็นจังได๋คือลายมืองามแท้บัด
ตึกนี่ ห้าหนึ่ง
สาม
โอ้
โอ้โอ้ ถือแก่ข้างแล้วถือแก่ข้างแล้ว
ไก่ได้เจ้าอ่ะ
โตคาถาไง
สามหาหนึ่ง
สาม
สามห้าหนึ่งครับ
เอาบักม่วงออกมา
สามหนึ่งนะครับ
เอาไปบักม่วงออกมา
ทางด้านข้างอาจจะ
เขียนงาม
บ่ชัดเจนนะครับ
สองตัว
เอาสองตัวอีกว่าท่านเอาเอา
เอาปู
เอาปากกามา
แล้ว
สองตัวอีกคน
สองตัวสองตัวสองตัว
ย่ำใจดีให้ฮอตหาตัวทั้งบนทั้งล่างบน
สามห้าหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
โอ้ยเร็ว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 
เดี๋ยวเด้อเด้อเดี๋ยวปู
อยากให้เขียนแห้งแล้วอยากเขียนแล้ว
นี่ให้แต่เนาะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นสองตัวสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
เลขท้ายสองตัวน้
ศูนย์โอ้ปูนี่คือมาเอาแต่ศูนย์มาดูเท่เนาะเนาะ
ศูนย์
ำเก้า
ศูนย์เก้า
โอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ปูแน่
บัดนี้
ตกกับเลขปูใหญ่บ่ขึ้นแต่ละบาทนี่
ซื้อว่าบัดนี้
ศูนย์เก้าบาทนี่
แม่นครับบ่ปู
นั่นครับกูสวดมนต์ไปแล้ว
กูสวดมนต์ไว้แล้ว
สวดมนต์ไว้พร้อมแล้ว
สวดมนต์ไว้แล้วเด้อครับพี่น้องที่แม่นคักว่าซั่น
สิได้มาสร้างประตูวัดใหญ่
สร้างประตูวัดใหญ่
ยังห่วงประตูวัดที่ตัวนี้ปูนเอาเอาให้ได้เอาให้ได้
พี่น้อง เอฟ ซี ครับ
สร้าง
ให้ได้
เอามื้อเช้าปูเวสสุวรรณโนลงเพิ่นจะให้หาเก้าศูนย์เนาะ
ก็จะสีเรียนนะครับเรียนเล่าเรียนพี่น้องก็ได้นะครับเรียนเพื่อนบ้าน
อันใดก็ได้แล้วแต่พี่น้องเห็นสมควรครับ
เอาเพื่อนบ้านก็ได้เด้อ
ปาดปู
งามเนาะ
ย่านสมอนให้ตัว
งวดนี้ปูอย่าลืมไปกองสลากเด้อปูเด้อ
กูไปอยู่แล้ว
โอ้ปูไปอยู่แล้ว
แปด
ปูไปอยู่แล้วโอ้ยสาธุสาธุปูไปอยู่แล้วสั่นไปกองสลาก
โอ้ปูที่ไปแบบใดเนาะคือไก่แท้เนาะปู
กูเอาแล้ว
โอ้โหเอา
ว่าได้ขี่เครื่องบินมันบ่ปู
ไม่ได้ขี่
บ่ได้ขี่เครื่องบินยาก
ไป
ปู
ไปล็อกไว้เด้อปูเด้อศูนย์เก้านั่น
ปูเน้นตัวใดปู
สามตัวเลยแล้ว
ปูเน้นสามตัว
เจ๊ตู่เจ้าเปิดสามตัวมานะ
ศูนย์เก้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ท่านเด้อ
เดี๋ยวจังขับเบิ่งเด้อครับ
ตัว
ตอนนี้สามตัวสามห้าหนึ่งนะครับ
สามห้าหนึ่ง
สองตัวศูนย์เก้า
ห้า หนึ่งสามก็ได้
ครับ
พี่น้องหมุนเลยนะครับหมุนเลย
แต่ว่าเราเขียนหาหนึ่งก่อนยังเป็นสามเด้
แมน
ห้า
แล้วก็หนึ่ง
สามบ่ครับ
นี่เด้เราเขียนให้อันโยนาโบสนั่นเห็นบ่อันนี้โยนาโบสนั่นเห็นบ่
นั่น
อยู่หน้าโบสถ์ปู
หาหนึ่งนั่น
จ้า
ลงเด่นย่ำหาหนึ่งก็ตรงค่ะหาหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสามเอาพี่น้องไปวิเคราะห์เอาครับสองตัวกับศูนย์เก้าครับ สองตัวศูนย์เก้า
ปูนิมนต์ก็เลย
ไปแล้ว
สิไปไสบ่ให้เว้าก่อนติ
ปูว่าอยากสนทนาอันกับปูนี่แหล้ว
สนทนากับปูนี่แล้วพศเราสิสนทนาว่าจังใด
มีแนวใดสิเว้ากับ
มีแนวใดสิเว้าบ่
นี่
ว่าจังใดค่ะ
อยู่เรียกเลย
สาธุ
สาธุ
ปาดแนวเว้าเราคือเว้าถือใจ
รางวัลที่หนึ่งเด้อมาสร้างประตูวัดนี่ไง
สาธุ
สร้างประตูวัดง่ายๆว่าจะไหนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ปูบอกว่าให้ถือเลขหลายๆแล้วให้ถือรางวัลที่หนึ่งว่าสั่นพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งอย่าลืมปูเลย
โอ้ย
เริ่มจังได้เนาะ
บ่ลืมปูจักเทีย
ปู ย่านแต่ปูน่ะลืมลูกลืมหลานน่ะ
ไปติดสาวแล้วเหรอบ่ห่วงพ่อแห้งนี่ปูเอ้ยโอ้ยอยู่คักๆเด้อเด้อเด้อ ดีใจเด้อ
ได้ยินว่าสาว
ข้อเดียวกันแล้วข้อเดียวกันตัวเนี่ย
โอ้
ข้อเดียวกันแล้วนี่
อาจารย์ท่องใสว่าสั่น
ข้อเรื่องผู้สาวมายุ่มยุ่มเลือด
เข้ากันมัด ต้องใส่บาด
ปู
เอาให้ได้คักๆค่อยไปหาผู้สาวเด้อ
เงยหน้าขึ้นให้ลูกให้หลานเบิ่งดูรูปรูปหนวดให้ปูปูรูปหนวดให้ลูกหลานเบิ่งแน่เออโอ้ยสุดยอดสุดยอด
มือมาดำพักกันอีพอย
เอาสาวเล่าไปเสี่ยงไว้ใส่เบิดปูหาบ่เห็น
เอ๊ะทำไปแล้ว
โอ้ จงไว้น้ำในเด้อจงไว้น้ำในเด้อปู
ปล่อยไปเห็นดอก
ไม่ให้เห็นน้ำเนี่ยโอ้ย มาสร้างว่าเจียวไปเสื่องแท้
คือบ่มาอวดแน่ยาผู้งามๆแหม่
ถ้าได้กินข้าวกินน้ำบ่
มีหยังให้เพิ่นกินบ่ล่ะปูผู้สาวน่ะ
นี่อยู่แล้ว
ปูบ่อึดแม่นบ่ครับ
บ่อึด
โอ้ปูเพิ่นมีอาหารทิพย์ว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี
บอกมาทั้งภาคอีสานที่นี่นะเว้ย
งวดใดน้อปูจังเสียมาอวดน้อผู้สาวนะ
เลขออกไงบ่แล้ว
เรียกออกง่ายพุ่นแล้ว
ออก ออกทั้งบนทั้งล่างเด้อปูเด้อ
ปูนั่นปูไม่กันเท่าซักไว้ให้หมดแล้วเนาะปูเนาะ
ปูซักไว้แล้ว
ซักไว้เหยียบไว้พร้อมเนาะปูเนาะ
ไว้มาทางนี้เป็นหกศูนย์นะพ่อ
หกศูนย์เก้าศูนย์แต่เพิ่นเขียนทั้งหัวมันนั่นนะดิอันไม่ไร
เอาโอ้คักแล้วล่ะปูบาดนี่ อย่าลืมอย่าลืมไปหาแต่สาวเล่าเด้อไปเอาให้ได้คักๆเด้อ
โอ้ดิมอนเด้อบัดนี้
นี่มุนต์เลยบาดนี่
ครับแล้วบอกปู
กลับ
ยาหลานน้อย
สาธุสาธุ
กลับซะ
สาธุสาธุปูก็สิไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
สาธุ
อันนี้ก็คือตัวเลขของปู่ขาวครับ จากน้องเบสครับ ศูนย์เก้านะครับสองตัว เอาพี่น้อง
เอาครับเด้อ
ศูนย์เก้าครับ
ครับนานโอ้ยคือเป็นหัวมาลุ่มยุ่มย่ำทั้งสัตว์บัดนี่โอ้ยปูลอยหนีละหัวมาลุ่มยุ่มย่ำอยู่บัด
เอาพี่น้อง เอฟ ซีเบิ้ง
เอ๊ะอยากอายละบัด
ไปครับ
เฮ้อ
บรรยากาศหลังจากปูไปเด้อครับเดี๋ยวขอจะ
โอ้ย อุตส่าห์เพิ่นลอยให้ยูทูบหนีหลายๆกันว่าซั่นว่าเพิ่นก็หุ่มมาหาคือเก่าว่าอยากอาย
ห้าสามหนึ่งครับ
อยากไปน้ำอยากไป
ไปแล้วลุกขึ้นแล้ว
โอ้ยบ่อยู่กับหม่องเด้อคันออกมาแล้วครับ
ซอยค่าหอปูเนี่ย ให้เราได้เมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็ให้เราได้ เมื่อคืนนี่ก็ให้เราได้แต่ว่าสิให้ค่าน้ำมันอีกแล้วนี่เด้อ ค่าน้ำมันนะคะ ให้คือเก่าละเมื่อคืนนี่ก็ให้แล้วร้อยนึงนี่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 ทางนี้นะ ได้ค่าน้ำมัน
ห้าสามหนึ่งครับ หนึ่งสามห้าห้าสามหนึ่งแล้วก็ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ครับ
โอ้ บ่แบ่งบ่แบ่งทหารนำบ่เนาะบัดนี้ของเพิ่นนี่น่าแบ่งทหารนำนี่
สองตัวเก้าศูนย์ครับสามตัว
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของนาคน้อยนะครับก็คือ สามหาหนึ่งนะครับศูนย์เก้า นะครับเด้อสามห้าหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เพิ่นอยากลงหลายนะครับแรกๆเพิ่นก็ว่าให้ปล่อยให้ช่อง YouTube หนีเบิดก่อนเพิ่นว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ช่อง YouTube ไปซุ่มอยู่ตามหุ่มไม้เนาะครับเนาะเพิ่นมาลงแล้วก็หุ่มเข้ามาก็หลายคือเก่านะครับ เอาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นสะพานบุญในแก่ทางวัดป่าดงนะเพื่อนเนาะครับเนาะ นาคน้อย ปู่ขาวมาจากลาวปล่อยให้แล้วนะครับสามห้าหนึ่งนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับลืมลงวันที่นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพระจากพี่จากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับเพราะว่าทางทีมงานรอแล้วนะครับจะได้ไปต่ออีกทางอื่นนะครับเอาก็มาตามชมกันนะครับว่าแอดจะเดินทางไปที่ใดสำนักใดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ ขอลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม